ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาชุด 3 ตัวของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ฉบับนี้เจ๊จะลุ้นเป็นชุด 3 ตัวนะคะ วันนี้เจ๊ให้ 1 หาง 012 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ เจ๊ให้เป็นแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ